พี่เป็นคนที่เป็นโรคภูมิแพ้มาตั้ง เรียกว่านานมากแล้วค่ะต้องบางทีต้องกินยาทุกวัน ยาแก้แพ้ทุกวัน ยิ่งถ้าเกิดอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ย มันจะ รู้สึกเร็วมากกว่าคนอื่น เราจะเป็นหวัดนอนไม่หลับกลางคืน ดึกดื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็จะตื่นขึ้นมาจาม พอจามปุ๊บเราก็จะนอนไม่หลับละ เลยทำให้เราสุขภาพไม่ค่อยดี เพราะนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ แต่พอทานอัลฟาไปอ่ะ สักเริ่มเป็นสักสัปดาห์หนึ่ง เราจะรู้สึกว่าเราจะลองกับตัวเองว่าเฮ้ยลองหยุดทานยาดู ดีกว่าเงี้ยก็ลองดู พอลองดูเราก็รู้สึกว่าเราไม่ตื่นมา จามกลางคืน คือสามารถนอนหลับได้ยาว กว่าที่ที่เคยเป็น สุขภาพมันก็ดีขึ้น ค่ะ อาการบ้านหมุนเกิดขึ้นบ่อยๆทุกทุกเช้าอย่างเงี้ยค่ะ พอทานอัลฟาไปข้อหนึ่งก็คือนอนหลับดี ตื่นมาก็สดชื่น แล้วก็ รู้สึกว่าอารมณ์ดีอ่ะ ถ้าเรานอนนอนหลับดี ตื่นมาก็สดชื่น แล้วก็อารมณ์ดีทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือข้อดี แล้วมันเห็นผล มันเห็นผลได้ มันมันไม่เหมือนยายาที่ทำจากเคมีอะค่ะ แล้วเห็นว่ามันเป็นธรรมชาติก็ มันไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ถึงเราหยุดกินก็ไม่เป็นไร เรากินต่อมันก็ดีกับร่างกายของเรา